สวัสดีค่ะ เซ้นซ์ การช่างส่งมอบงานติดตั้งหลังคาตู้ทึบรถกระบะให้ลูกค้าค่ะ คันนี้เป็นหลังคาตู้ทึบความสูงหนึ่งเมตรแปดสิบไว้จากพื้นกระบะนะคะ แล้วก็ทำสีขาวภายนอกสีเดียวกับตัวรถค่ะ คันนี้ลูกค้าสั่งทำเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ภายในกุด้วยโฟมกันกระแทกด้านในหนึ่งชั้น แล้วก็ปิดทับด้วยอลูมิเนียมค่ะ กุทั้งโฟมแล้วก็อลูมิเนียมรอบคันเลยนะคะ แล้วก็ทำสีขาวทั้งภายในแล้วก็ภายนอกเลยนะคะ การกุโฟมกุอลูมิเนียมภายในรอบคัน แล้วก็เปลี่ยนฉากเป็นฉากสแตนเลส แบบนี้สามารถขนของสดขนของที่มีความเปียกชื้นได้นะคะ สามารถล้างทำความสะอาดกระบะได้ค่ะ ภายนอกตัวตู้ทำสีขาวสีเดียวกับตัวรถนะคะ อายุการใช้งานของสีสามารถอยู่ได้ตลอดอายุการใช้งานไม่ต้องกลัวว่าจะหลุดล่อนง่ายนะคะ ส่งมอบงานติดตั้งหลังคารถตู้ทึบให้ลูกค้าเรียบร้อยค่ะ เซ้นซ์ การช่างขอขอบพระคุณลูกค้ามากๆ สวัสดีค่ะ